สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมึกหอมทอดกระเทียมครับ วันนี้ Daddy เลือกใช้หมึกหอมเพราะว่าหมึกหอมเนี่ยมันมีความกรุบกรอบเนื้อแน่น แล้วเวลานำมาทำอาหารเนี่ยมันไม่หดแล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะครับ มันเหมาะกับเมนูหมึกทอดกระเทียมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตัวหมึกหอมเรานำไปหมักกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้มีความหอมก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำไปทอดให้กรอบครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นได้ทั้งเมนูกับข้าวแล้วเป็นได้ทั้งกับแกล้มเลยนะครับ อร่อยแถมทำง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นหมึกหอมตัวละห้าร้อยกรัม Daddy ใช้ประมาณหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปรากผักชีสามราก กระเทียมจีนกลีบใหญ่ประมาณสี่กลีบ พริกไทยดำหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมจีนกลีบใหญ่ยี่สิบกลีบสำหรับทำกระเทียมเจียวครับ ขั้นแรกเราก็มาเตรียมหมึกหอมกันก่อนนะครับ เราก็จะผ่าเอาตาของหมึกออกนะครับ โดยการผ่าตรงหัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงเอาลูกตาออกได้เลยครับ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าตัดไปแรงเนี่ยมันอาจจะแตกแล้วก็กระเด็นได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาปากออกครับ พอเสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งเลยนะครับ ดึงเอาไส้ตรงกลางแล้วก็กระดองมันออกนะครับ นี่นะครับ กระดองใสๆนี่เอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไส้ครับ ผ่าเอาไส้ออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นครับ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นได้ตามชอบเลยนะครับ ข้อดีของหมึกหอมเนี่ยเนื้อมันแน่นแล้วก็กรุบกรอบนะครับ เวลาเรานำไปทำอาหารเนี่ยมันก็ไม่หดแล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะครับ ยิ่งได้หมึกหอมที่สดๆใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่เหม็นคาวด้วยนะครับ นี่นะครับทำได้หลายเมนูเลยนะครับ จะย่างจะทำเป็นหมึกแดดเดียว หรือว่าจะมาทอดน้ำปลาก็อร่อยนะครับ วันนี้เราจะนำมาทอดกระเทียมนะครับ ก็จะได้ความหอมของกระเทียมเจียวไปด้วยนะครับ เราก็บั้งให้เป็นลายก่อนนะครับ จากนั้นเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับ พอหั่นหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาโขลกเครื่องสำหรับหมักปลาหมึกนะครับ อย่างแรกก็จะใส่พริกไทยดำครับ ตามด้วยรากผักชีครับ พอรากผักชีละเอียดแล้วเราก็ใส่กระเทียมครับ ทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราเตรียมนำไปหมักหมึกได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะโขลกกระเทียมครับสำหรับทำกระเทียมเจียวนะครับเราไม่ต้องโขลกจนละเอียดนะครับเราแค่หยาบๆก็พอครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นเรานำหมึกลงไปลวกได้เลยครับ ลวกสักครู่หนึ่งพอหมึกเนี่ยมันผิวตึงๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเราลวกเพื่ออ่าไม่ให้มันมีกลิ่นคาวนะครับ พอเราลวกผิวหมึกตึงๆแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยครับ นี่นะครับหมึกของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปเลยนะครับ คลุกเคล้าหมึกกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้เข้ากันครับ จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ขยำแบบนี้ไปสักครู่หนึ่งนะครับให้น้ำซอสเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในตัวหมึกเลยนะครับ สุดท้ายเราใส่แป้งทอดกรอบครับตัวแป้งเนี่ยมันจะไปช่วยดูดความชื้นนะครับเวลาเราไปทอดเนี่ยน้ำมันมันก็จะไม่กระเด็นนะครับจากนั้นเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับระหว่างรอเราก็จะมาเจียวกระเทียมกันเลยนะครับเราใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงจากนั้นเราตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับเจียวไปเรื่อยๆจนกระเทียมเหลืองกรอบเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมึกมาทอดนะครับเราใช้ไฟกลางๆตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับพอน้ำมันร้อนเราก็นำหมึกลงไปทอดได้เลยครับ พอหมึกเริ่มเซตตัวเราก็เขี่ยไปเขี่ยมานะครับเพื่อให้มันโดนความร้อนทั่วถึงกันครับ ทอดไปเรื่อยๆจนหมึกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแล้วก็มีความกรอบแบบนี้เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับนำหมึกใส่จานนะครับแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวครับ ตัวกระเทียมเจียวเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็มีความกรอบของกระเทียมด้วยนะครับทานกับซอสพริกนะครับเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหรือใครจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับโรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูหมึกหอมทอดกระเทียมนะครับตัวหมึกเนี่ยมีความแน่นกรุบกรอบนะครับแล้วก็หอมเครื่องที่เราหมักเข้าไปนะครับทั้งรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับสุดท้ายโรยด้วยกระเทียมเจียวอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็มีความกรอบด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับแล้วก็อร่อยด้วยได้ทั้งกับข้าวได้ทั้งกับแกล้มเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ